คืออะไรคะ
น้ำตาล
เขาเรียกว่าลูกอมมหัศจรรย์
สีน้ำตาลเสร็จแล้วค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยนะคะ
อร่อยดีมันเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
เหนียวนะ
จริงเหรอ
อะไรเนี่ยทำไมน้องเมย์หัวเราะอ่ะ
แสดงว่าได้รสช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ใช่
สีน้ำตาลสีน้ำตาล
ออกหวานหวาน
ไหน
เดี๋ยวคนนี้
ได้รส
กิน
มันเหม็นเหรอ
อ๋อช็อกโกแลต
มันมีรส
เป็นรสช็อกโกแลตเป็นรสช็อกโกแลต
โอ้มันเหมือนกับ
โชคดีมากเลย
อ้าวพี่เสือลองเอง
อร่อยอ๋อแสดงว่า
ไหนเมื่อกี้นี่ผมรู้ว่า
มาลองดู
จะโชคดีไหม
ให้ลุงวางหมุน
หมุนโอ้หมุน
ก่อน
หมุนเหรอ
ได้
สีเหลือง
แรงสิหมุนแรง
มาระหว่างหยิบสีเหลือง
ไหนละสีเหลืองนี่เลย
นี่อันนี้ใช่ไหม
นี่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวลองดูก่อน
เหลืองหรือขาวนะ
อร่อยใช่ไหม
อืม
ทำไม
อร่อยอร่อย
ทำไมมันน้องเมย์หัวเราะอะไรกันเหรอ
หวานหวาน
รสอะไร
หวานหวานมัน
ต้องลองชิมแล้วแหละหรือซื้อมาผิด
ไม่ทำไมมันอร่อยแล้วมันเป็นตรงไหนอะลูก
นั้นให้พี่ละวันอีกรอบหนึ่งไหม
มันต้องมีอะไรพิสดารแน่นอนเลย
เพราะมันคือลูกอมมหัศจรรย์ครับ
เป็นรสช็อกโกแลต
มันเป็นลูกอมกล่องสุ่มนะเนี่ย
แหมเสือจะเข้ามาเล่นอีกแล้วติดใจ
ลูกอมกล่องสุ่ม
สีอะไรคะ
ทีนี้นี่สีเขียวเต็มเลยนี่
ได้ค่ะมา
เดี๋ยวพี่หรือเปล่าอันนี้
อันเดียวกันกินแล้ว เดี๋ยวพี่เสือจะเล่น อันไหนที่โหดร้ายที่สุด
เดี๋ยวดูก่อนว่า
ดูนี่เอาสีเขียวให้เลย
ดูก่อนว่าสีเขียวคืออะไร
มันเป็นยังไงพี่ละวัน
เหมือนอะไรเหมือนรสชาติอะไร
มันแปลกๆอ่ะบอกไม่ถูกพี่เรียกไม่ถูกแต่ว่า
อ่านดู
มันคงจะมันต้องเป็นอะไรของเขาสักอย่างนี่แหละ
อ่านดู
แต่ของแม่นะ
อ่านดู
มันขี้หมาเลยนะ
เหรอ
ของแม่น่ะขี้หมาเลยเคี้ยว
เห็นรูปแล้วอ่านนี่ดู
แตกตุ๊บไปเลยมันโอ้ยถึงเลย
อ๋อมันมีทั้ง
มันมีกลิ่นเหม็นเหรอ
แบบเหม็นๆแบบไม่อร่อยเงี้ยเหรอ
แบบ เสือกินเลย
สีเขียว
หมุน
โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่มันข้างกันสีดำเลย
สีดำ
ดำตึ๊ด
สีดำ
สีดำสงสัยจะต้องมีอะไร
สีดำช็อกโกแลต
ตกลายแน่
ๆโชคร้ายแน่นอนเลยน้ำมนต์บอก
กัง
สกังสกังมันต้องเหม็นที่คำว่าสกังใช่ไหม
สกัง
สกัง
ตดแน่นอนเลย
พี่เสืออย่าโกง เสือโกงนะนี่โอ้ตดเหม็นขนาดนั้น
อ๋อต้องทำหน้าต้องทำหน้า
ต้นสกัง
มันเป็นยังไงเสือ
อร่อยอร่อยอร่อย
เสือเป็นยังไง
อร่อยขมๆแต่มันจะมีกลิ่นอะไรขึ้นมาตดสกัง
มาแล้วทุกคนมาดูกันแล้วว่าอะไร
ตดสกัง
ขึ้นเลย
อะไรมาอะไรมา
ขนมมหัศจรรย์
นะคะน้องหนึ่งกับ
อะไรมา
คุณหนึ่งกับเมเดนะคะพาน้องน้ำมนต์กับน้องพลอยไปเล่นอะไรของเขาลูกอมมหัศจรรย์
ไม่
รู้เลย มันเป็นลูกอมอ่ะ
ลูกอมกล่องสุ่ม
ลูกมหัศจรรย์
มันจะมีรสหลายรสมาก
ลูกอมสุ่มเขาเรียกลูกอมสุ่ม
ได้แหละแต่มัน
ลูกอมสุ่ม
สีเขียว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนี้
พี่เสือได้กลิ่น
อ่า
ตดสกังนะพี่เสือได้กลิ่นตดสกัง
สีเขียวนี่
อ้าวใครเอาอะไรมาแจกกัน
ครับ
มานี่มานี่ลุง
เออไม่ใช่แล้วอันนี้
กินขี้หมาหรือเปล่า
สีอะไร
พริกหยวกเหรอ
อ้าวตูมตามโดน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้รสขี้มูกจริงเหรอ
กล่องนี้มันมีแต่
มันมีตั้งแต่ดีแล้วมันมีแต่
ลูกอมมหัศจรรย์
เดี๋ยวมารับของก่อนพี่เสือครับ
อันนี้ไม่มีเนื้อนะคะ มีแต่หมูเพราะพี่เสือว่าพี่เสือไม่ทานหมู
โอ้พี่เสือได้รับรางวัลอะไรเนี่ย
อธิบายก่อน
ลูกชิ้นก็คือมี FC
ครับ
เหมานะคะ
มี FC เหมา
ให้พี่เสือพิเศษ
ครับ
แล้วก็เนื่องในวโรกาสที่ลุงจิมมี่ไม่อยู่นะคะอันนี้เป็นของด็อกด็อกแล้วก็ของเพื่อน
อ๋ออันนี้ของด็อกด็อกและของเพื่อน
ใช่ครับของ
ให้พี่เสือ
ของแก๊งนะครับ
ให้พี่เสือนำไปจัดการต่อนะฮะอันนี้คือส่วนตัว
พี่เสือจัดการอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้ของส่วนตัวอันนี้ของน้องหมาทั้งสี่ห้าตัวนะฮะผมนะครับ มาแล้วนี่ ทุกคนเห็นยังได้อะไรมากินนี่
อันนี้เป็นของยูทูบเบอร์นะคะ สามารถกินได้เลยทานได้เลย
อันนี้ของเพื่อนๆยูทูบเบอร์เรา
แต่ว่าอันนี้เป็นของลุงพล
อันนี้ของลุงพล
อันนี้เป็นของพี่หนิงเมเดย์
อ๋ออ้าวเจ้าตัวหายไปแล้ว
เอาน้ำจิ้มมาให้เขาทำแม่
นี่น้ำจิ้มในขวด
เอาน้ำจิ้ม
FC เหมา
น้อย
FC เหมาให้ยูทูบเบอร์ได้กินครับ
โอ้ยเนาะ
ขอบคุณคุณ
คุณอะไร
อะไรนะเดี๋ยวนะนึกชื่อก่อนลืมชื่อ
คุณอะไร
ของ
ตีไมโนเวย์นะขอบคุณตีไมโนเวย์
ของพี่หนิงก็ออกมา
ตีไมโนเวย์
ตีไมโนเวย์จากประเทศนอร์เวย์นะฮะที่ซื้อมาให้นะครับผมผ่านร้านของน้องแพมตุมตามนะครับขอบคุณครับขอบคุณตีไมโนเวย์นะฝากติดตามช่องตีไมโนเวย์ด้วยครับผม
อันไหนยูทูบเบอร์กิน
ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทย
ภาษาไทย
ตี
ตีไมโนเวย์ภาษาไทยนะ
ตีไม
ตีไมโนเวย์ภาษาไทยนะครับ
เสือจะเอาสมุนจะไป
เด็กๆมา มาทางนี้
ไปกินทางนู้น
อันนี้คือแจกใครบ้างเนี่ยพี่
ให้ยูทูบเบอร์กินได้เลย
ให้ยูทูบเบอร์กิน
กินได้กินได้
ผมว่าจะลดหุ่นมาไปมาก็จะได้กินลูกชิ้น
ขึ้นสูงแล้วนู่น
ลงมาของเรามาทางนี้ลูกมา
ขึ้นสูงขึ้นสูง
พี่โจ้อยู่ไหนล่ะ
นู่นนะครับขึ้นไปเลย ครับนี่ก็มากินลูกชิ้นนะครับ กินได้เลยนะครับ FC เดี๋ยวจะไปกินลูกชิ้น นี่นะครับ มาดู
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราไปมอบให้
ดูลูกชิ้น
แม่ก็จะเอาฮอทดอก
ด้านในกินกันทุกคน
ผสม
ได้ลองกินหรือยังไม่สีอะไร
นกเมกินสีฟ้าเมเล่รสยาสีฟัน
เอาตัวนี้ไปใส่ลูกปลา
มาอย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะ
ครับก็มากินลูกชิ้นได้นะครับ FC ทุกคนอ้าว
จิ้มของ
ต้มตาม
ได้กินหมดแล้วได้กินหมดแล้วไม่มีใครได้น้อยหน้าตาหรอก อ้าวกินไป โก้มานี่มานี่มานี่ อย่าไปอยู่ใกล้ลุงเดี๋ยวลุงหาเรื่อง
ครับนี่ก็ลุงหว่างก็มาลำนะครับ FC มาลำแล้วก็ยังไม่ได้ กลับอยู่นะครับ FC เพิ่งลำเสร็จครับ ครับนี่ก็กินลูกชิ้นนะครับกินลูกชิ้น นี่กินได้เลย กินได้เลย กินเลย
เดี๋ยว
มาปีโป้มาทางนี้ปีโป้มาทางนี้แล้วมาทางนี้มาทางนี้ มานี่มานี่ลูก เร็วๆมาทางนี้ โอ้ย
ปิดประตูด้วย
ไม่ดีคิดนานเลยเอ้า
นะครับ
นี่ไงนี่ไง มันจะหมดแล้วกินเลยผมก็ยังไม่กินขอสักไม้หนึ่งนะครับ
กินเลย
เอ้าไม่เทลงโอ้น้ำจิ้มเหลือเยอะมาก